ครับ วันนี้ก็มาติดตั้งเครื่องซักผ้า samsung ที่บ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เครื่องเก่าของลูกค้าที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ลูกค้าก็แจ้งว่ามันสั่นแรงขณะที่ปั่นหมาดนะครับ ทีนี้เราลูกค้าก็คิดว่ามันนานแล้วนะครับ ก็ทำการซื้อเครื่องใหม่ ทีนี้ เรามาดูนะครับ ผมติดตั้งเสร็จแล้ว ตัวนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่มันจะมีจุดสังเกตนะครับ เวลาทุกคนที่ซื้อเครื่องซักผ้าไปนะครับ วางได้ศูนย์หรือไม่ได้ศูนย์อันนี้เป็นของฝาบนนะครับ ให้สังเกตที่นี่นะครับ ขอบนี้ขอบนี้นะครับ แล้วก็ขอบด้านในนี้นะครับ อันนี้เห็นเลยนะครับว่ามัน กินเส้นไม่เท่ากันนะครับ สันนิษฐานว่ามันต้องเอียงนะครับ ผมก็เลยเอาระดับน้ำมาตรวจจับมันนะครับ การวางระดับน้ำสำหรับเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ ให้วางด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการเอียง เอียงอย่างที่มองด้วยตาเปล่า ด้วยการสังเกตการด้านนี้นะครับ ก็จะรู้เอียง เดี๋ยวเราจะปรับฐานให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปรับนะครับ มันจะส่งผลทำให้โช้คลูกค้าเสียเร็วอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพื้นบ้านของเราแต่ละที่อ่ะบางส่วนอ่ะเทลาดเอียงได้ไม่เหมือนกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาปรับแล้วก็จะบอกอีกทีนึงนะครับ ว่าสังเกตตรงไหน ปรับฐานถ้าเป็นตัวใหญ่ของ samsung ตัวนี้ปรับได้สี่จุดเลยนะครับ ปรับได้ทุกมุมเลย ก็จะมีจุดที่หมุนอยู่ด้านล่างนะครับ แต่บางรุ่นนะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กจะปรับได้แค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ หลังจากปรับเสร็จแล้วก็ กดโยกดูนะครับ ฐานจะต้องรู้สึกมั่นคงทุกจุดนะครับ ตอนนี้ผมปรับมา อ่ะเหลืออีกนิดนึง
เป็นครัวเก่า มีท่อน้ำ
โอเค
ออกของ
อ่ะกลับมาดูจุดนี้นะครับ
เทสโลป
ตัวนี้มองดูจากท็อปบนนะครับ จะใกล้เคียงกันแล้วนะครับ แสดงว่าตัวเครื่องเริ่มตั้งตัวได้ดีขึ้นนะครับ เครื่องซักผ้าไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนนะครับ ถ้าตั้งในพื้นที่ไม่สมดุลนะครับ มักจะเจอปัญหาของโช้คเสียเร็วและเกิดการเขย่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้น
ตอนแรกผมก็มอง
บ้านใครที่ซักผ้าแล้วสั่น
มัน มองสโลปไปที
รู้สึกว่ามันสั่นเสียงเสียงดังตอนจะปั่นหมาดเนี่ย ให้สังเกตพื้นบ้านเราก่อนนะครับ ควรจะทำถังให้มัน balance นะครับ ก็จะเป็นการยืดอายุเรื่องของโช้คและการใช้งานในระยะยาว เสร็จปุ๊บเข้ากลับมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น samsung ตัวใหญ่นะครับ ฝาบน ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสาม โลนะครับ เข้ามาดูในไซส์ของตัวนี้ จะจุผ้าได้ค่อนข้างจะจุใจสำหรับลูกค้านะครับ เสร็จปุ๊บ มาอธิบายให้ฟังแต่ละช่องให้ทราบนะครับ เช่นเดิมนะครับสองช่องนี้นะครับเป็นช่องของน้ำยาปรับผ้านุ่มดูที่กลีบดอกไม้ แล้วก็น้ำยาซักผ้านะครับหรือผงซักฟอก เป็นสัญลักษณ์ด้านข้างนี้นะครับตำแหน่งนี้ ลูกค้ามักจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเป็นส่วนของน้ำยาซักผ้าขาวนะครับพวกประเภทไฮเตอร์ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ก็แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับมาดูด้านในตัวนี้เป็นตำแหน่งของไส้กรองนะครับ ไส้กรองตัวนี้จะกรองขนใยกรองกากแป้งของแฟบนะครับไว้ หนึ่งถึงสอง เดือนควรเอามาทำความสะอาดนะครับ ใส่กลับเข้าคืนต้องมีเสียงดังแก๊กนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บมาดูฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะพัฒนาเป็นระบบทัชสกรีนแล้วนะครับ ออกมือสัมผัสเบาๆใช้หัวแม่มือนะครับก็จะปรากฏฟังก์ชันนะครับในการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันที่ ควรจะใช้งานอีกหนึ่งตัวของ samsung ตัวใหญ่ก็จะเป็นล้างถังซักนะครับควรทำทุกๆหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่สามารถต้มน้ำได้นะครับมีฟังก์ชันการต้มน้ำร้อนนะครับแต่อาจจะใช้เวลานานขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่การต้มน้ำร้อนจะช่วยให้ผ้าที่ความสกปรกฝังลึกออกได้เช่นกันนะครับ ข้อต่อมานะครับ ฟังก์ชันของเครื่องซักผ้า samsung รุ่นนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเราจะไม่เห็นโหมดปั่นหมาดอย่างเดียวนะครับใครที่ใช้รุ่นนี้แล้วต้องการปั่นอย่างเดียวนะครับ จะต้องใช้ปุ่มนี้นะครับปุ่มที่สปรินต์นะครับอย่างเดียวกดแช่ทิ้งไว้ อ่าตัวนี้ถ้าเราเข้าฟังก์ชันนี้กด spin speed แช่ทิ้งไว้นะครับประมาณสักสามวินาทีจะขึ้น spin อย่างเดียวแต่ถ้าเรามาเลือกที่ลูกบิดโปรแกรมนี้เราจะหาไม่เจอนะครับ spin อย่างเดียวอันนี้ลูกค้าหลายๆท่านมักจะสอบถามขึ้นมานะครับว่าจะ spin อย่างเดียวทำยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับจะมีระบบกุญแจล็อกขณะที่เครื่องทำงานเพราะฉะนั้นถ้ากดสตาร์ทไปแล้วจะเปิดขึ้นไม่ได้นะครับเปิดประตูไม่ได้ โอเคตอนนี้ test spin อย่างเดียวนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับในบ้านตัวนี้ก็มารีวิวเครื่องซักผ้า samsung ตัว ยี่สิบสาม โลให้ลูกค้าทราบนะครับใครอยากให้ทำคลิปใดๆก็ลองสอบถามมาได้นะครับขอบคุณครับ